หน่อไม้อย่างนี้ว้าย
หวาน
ไม้บงหวานบ่
อืม
อุ้ย สะสะเขี่ยเขี่ยนะครับผมสะสะเขี่ยเขี่ย
สำลือ
ได้อยู่บ่ โอ้โห
ใส่เลยดิเฮ้ย
เอาได้แหละ
ติด
เอาหน่อไม้บงหวานคือเป็นจังเสีย
เอาเอาไม้หวาน
เดี๋ยวจะหักเอาเลยนะฮะ อือหือ อุ้ยโอ้โหโอ้ยเอ้ยได้หรือเปล่าครับ ไอ้ ไอ้ยา
ภาพภาพตาดีใช่ไหม
เฮ้ยเขามันตามันสุดยอดอยู่แล้วเซียนหาหน่อไม้นะ ได้สำนี้ละ ไม้โฮนะครับหน่อไม้โฮ
เอาจะบอก มาต้มยำซุป
หน่อไม้โฮต้มน้ำจืดป่ะ โอ้ยข้าวเดียวนึงเบิ่งกว่าป๊อด หน่อไม้โฮนะครับผม
เด็ดเด็ดดาดอยู่เดี๋ยวนี้
สีหน้าคนไปหานะฮะ <laughs>
เด็ดเด็ดดาดอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ไปม่นป่าหน่อไม้นะครับอันนี้ก็เป็นแผนกแกะนะครับ
โนโน ใส่ใส่เอาจนเสียงจะได้ หอนก็หอนค่าย
หาหน่อไม้กันดีกว่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ที่อยู่ในบ้านเลยนะครับผม อยู่ใน บ้านไม่ต้องไปหาอยู่บนภูเขานะฮะ ผมนี่ต้องขึ้นไปหาภูเขานะฮะ เมื่อก่อนก็ ไปหาเห็ดนะครับผม วันนี้ก็จะพาเข้ามาหาหน่อไม้นะ
มันก่อน
นี่เมื่อก่อนก็ไปหาเห็ดขมนะฮะ วันนี้เพิ่งมาเจอหน้านะครับผมก็เลยพาเข้ามาหาหน่อไม้นะครับผม อันนี้จะเป็นหน่อไม้อย่างนี้ว้าย
หวาน
ไม้บงหวานบ่
อืม
อุ้ย สะสะเขี่ยเขี่ยนะครับผมสะสะเขี่ยเขี่ย
สำลือ
ได้อยู่บ่ โอ้โห
ใส่เลยดิเฮ้ย
เอาได้แหละ
ติด
เอาหน่อไม้บงหวานคือเป็นจังเสีย
เอาเอาไม้หวาน
มีอีบ่ โอ้ถ้ามันยาวนะผมถ้ามันยาวก็ต้องหักเอาแบบนี้นะครับนี่ วันนี้ก็ ให้เราโชว์ skill นะครับส่วนผมก็เป็นช่างภาพนะครับวันนี้ มาเป็นช่างภาพให้นะฮะ ถ้าไม่อยากขึ้นภูเขาเราก็จะมาหาหน่อไม้ที่ปลูกบริเวณแคมบ้านนะครับผม หลังบ้านนะคือหน้าบ้านก็จะเป็นบ้านนะครับผมหลังบ้านก็จะเป็นป่าหน่อไม้เป็นป่า พืชผักสวนครัวนะครับผม ถ้าเราอยากกินหน่อไม้เราก็เข้ามาหาหน่อไม้แล้วก็หาหน่อไม้มาปลูกเราก็จะได้กินนะครับผม ก็จะใช้เสียมนะครับเสียบเข้าไปเลยได้ไหมนี่
จับกับจนเท่าว่าเราบ่มาเบิ่งเนาะ
สิเลอร์เหตาบ โอ้นั่นไง โอ้ยดึงเอาได้บ่นี่
นี่ฮัก
เดี๋ยวจะหักเอาเลยนะฮะ อือหือ หน่อไม้บงหวาน ใบอยู่บ่นี่ หรือว่าตัดค่านี้
แต่ขานั่นละให้เฮ้ยหนุ่มใบ
อ๋อ เอา นี่ครับผม โอ้โห หาอยู่หากินแบบง่ายๆนะครับ อันนี้จะเป็นหน่อไม้บงหวานนะครับ ที่ผมไปหาในป่าก็จะเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ไร่กับหน่อไม้โฮะนะฮะ ที่จะมีอยู่ในป่านะครับ อันนี้จะเป็นหน่อไม้บงหวานที่ปลูก ปลูกเอง อยากกินอันไหนก็กินปลูกอันนั้นนะฮะ มันบ่อยากมี บอกเลยว่ามีแค่กอเดียวนี่บ่
อืมเสียงไปเลย
โอ้กอข้างล่างก็ยังมีนะครับผม ไป เดี๋ยวพาไปดูหน่อไม้บงหวาน โอ้โห อันนี้ก็จะปลูกมะแขวง แล้วก็หญ้านะผม เป็นหญ้าให้วัวให้ควายนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ อันนี้หน่อไม้
มาชั่ว
เออ เออ เนาะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้โฮะนะผม หรือว่าหน่อไม้โฮะนี่มันยังบ่อ้อนะครับผม หน่อไม้โฮะ อ่ะ ผมก็ ผมก็จะหลุดเป็นภาษาผู้ไทยแล้วนะครับผม <laughs> ผมก็จะหลุดเป็นภาษาผู้ไทยแล้วนะ ได้ไหม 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 โอ้โห
มัน มา
มีหรือเปล่าฮะมีหรือเปล่า
นี่เนาะ
มีหรือเปล่า อู้มีคนซับออกไปหมดแล้ว
เจ้าของเราคนเลย
โอ้ เจ้าของเราซับเป็นบ่
อืม
อือหือ นี่ครับผม หน่อน้อยๆมันนะ เราก็ต้องใช้เสียมควัดขี้ดินออกนะผม เพื่อจะเอายังรากมันด้วยนะครับ นี่ หน่อมันน้อยเนาะ นี่
เราขุด เราขุดไปขายเหรอเฮ้ย
ลักษณะ อ๋อ เราพูดไปขายน้ำบ่
อืม
โอ้ นี่ ลักษณะหน่อไม้ขาวๆนะครับ สวยๆ หากันโตนะครับ
พูดเอาเลย
นี่ถ้ามันยาวก็จะหักเอาประมาณนี้เลยนะครับ เราก็จะดึงเอาเลย อุ้ย โอ้โห โอ้ย เอ้ย ได้หรือเปล่าครับ ไอ้ ไอ้ยา
แบบ
คือหักเอายาวๆเนี่ยก็คือหักเอาเฉยๆนะครับ แล้วค่อยไปตัดเอาให้มันเหลือสั้นๆนะฮะ
ก็คือยากเลยเนาะให้
มีสันบอก โอ้ย ฝั่งนี้ก็โดนขุดไปละ
เจ้าเรา
อืม ผู้เจ้าเราขุดไปขายนะผม อันนี้ก็คือขุดไปขายด้วย แล้วก็
เจ้าเราคุณไปขายแล้ว
ขุดกินด้วยนะผม ก็คือใครอยากได้ก็มาขอเอานะครับ
ถ้าหาเขาก็บอก
ถ้าคนไม่มาหาเอาแบบนี้ก็ต้องซื้อกับแกนะฮะ นี่ อันนี้จะสะอาดได้อยู่บทที่หักกันนี่
ว่ะ มันอันนั้นเลยจะ
มันได้บ่ล่ะ หักจากมือแล้วนี่ หักเบิ่งที่ล่ะ
ก็ไป
<laughs> ได้อยู่
แต่ก็ได้สั้น
อืมได้อยู่
โอ้
แล้วอ้อมมาเห็นอย่างอันขาวๆอันนี้เนาะย่านคนเอาบ่
เออแล้วยังคนลาก
โอ้ย ไผสิมาลัก
ลากแล้ว
อยากได้ก็ขอสิ มีหรือเปล่า นี่นี่นี่อันนี้สิ
กว่าซื้อสายภาพภาษาดีใช่ไหม
เฮ้ยเขามันตามันสุดยอดอยู่แล้วเซียนหาหน่อไม้นะ ได้สำนี้ละ
นี่สำนึกเอา
นี่โอ้โหเอาดึง ดึงไปเลยฮะ หน่อน้อยก็เอาอันนี้เอาไปต้มก็ได้ไปแกงก็ได้นะผมบ้านผมเรียกว่าเอาไป ต้มจ้ำแจ่ว นะครับ เอาไปเจมกับ แจ่วบองนะผมแจ่วบองนี่นี่นี่อันนี้ก็โอ้ยเสียดายเนาะเราอ่อนเราทับเว้นนะครับ
ถ้าบุญมันก็เอาไป
อืมมันเอามันอยากเอาเนี้ยงัดทิพ <laughs> งัดออกเลย <laughs> เดี๋ยวบอกมันเอาเนี้ยเสียมเด้
อันนี้ก็ เพื่ออันนี้มันหนาวใช่บ่ หนาวเร็วนี่
อืมมันเอา ป๊อด เอาเนี้ยอีหลีหน่อไม้นี่นะฮะหน่อไม้ต้นก้อนนี้เอายากมากครับ
อันนี้ก็สิได้ใช่บ่
ได้ นานป๊อกเลย ได้แล้วนะครับ มีอีกหรือเปล่า
อืมก็ขุดมาแล้วนั่น
อืม
เบอร์บ่แม่นอันจะไม่หยังกินเนาะนี่ นี่คือมีหยังกินทำไม
โอ้เหมือนหนูเหรอ
อืม นี่เรื่องง่ายนะมันกิน
อืม
นี่
บนหนูกระตุ้นเด้ออันนี้
กูเห็นละพันเลย
เห็นบ่
โอ้ เสียบาท
เห็นบ่เห็นบ่ ได้หรือเปล่าฮะได้หรือเปล่า เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ หนึ่งบึดจำบึดบึดจำบึดโอ้ได้แล้วนะฮะได้มาหนึ่งหนอนี่ ได้มาหนึ่งแล้วนะครับ ตัวหนึ่งครับผม อีกตัวหนึ่งนะ ผมก็มัวแต่พากนะผมพากให้ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม ที่หยังว่ากินวะ
เบิ่งว่าหอยขวัดมันนะบ่แม่นตุ่นบ่
จักเหลียว ฮะ
เออ เนาะ
เนาะ
บ่ได้ดึงคือยังไม่ได้ตัดเลยนะครับยังไม่ได้แบบไอ้นั่นเลยนะผมงัดออกมาก็ได้เลยนะฮะ
ต้องมีหยังกินนั่นเลยทำไม โอ้โห เนาะ
อืม
ต้องหลายนิ้วไอ้
แมนอยู่ มันหกเลยเนาะ
อือ
มันน่าจะมีสัตว์อะไรสักอย่างนะที่มากินนะ ที่โจ๊กเอาบ่นะ
อืม
โอ้โหเอาจกกระจก อียะ
เดี๋ยวก็จะ
จกเลยครับอีโอ้โห จกแบบลึกมากนะฮะ หาหน่อไม้ก็เป็นการลุ้นเหมือนกันนะครับโอ้โหหน่อสวยมากฮะนี่
เอาบ่ได้
หน่อสวยมากๆเลยนะฮะ หน่อสวยมากครับ มันมีสัตว์มากินนะฮะมันมี น่าจะเป็น กระแตโอ้ยน่ากระแตน่าจะไม่กินนะฮะ ก็น่าจะเป็น เป็นตุ่นเป็นสัตว์ ตัวเท่ากำปั้นเมื่อเท่าก่อเดียวนั่นปะ
นะ
ฝั่งนั้นล่ะก่ออย่างสัน
ก่อนนั้นก่อนนั้นก็มีนะ
โอ้ มันมีหลายกอนะผม นี่ ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโอ้อันนี้หน่อไม้หน่อไม้โฮ ปาด หน่อไม้โฮนะครับผมหน่อไม้โฮ เอาอยู่บนหน่อไม้โฮนี่
เอาแต่ดอก
เออนี่เจ้าก็มาเอาเลยหลายเท่าได้นี่ โอ้ หน่อไม้โฮนะครับหน่อไม้โฮ
ไม่ต้มยาซุป
หน่อไม้โฮต้มน้ำจืดป่ะ โอ้ยข้าวเดียวนึงเบิ่งกว่าป๊อด
ทำไมบ่ไหว
หน่อไม้โฮนะครับผมไม่จำเป็นต้องขึ้นไปหาอยู่บริเวณภูเขาเลยนะฮะ นี่ โอ้โหหน่อไม้โฮนะครับ
ไปตัดที่เลย
สุดยอดมากนู่นฝั่งนู้นก็มีนะครับหน่อไม้โฮ ปาด หน่อสวยๆนะครับหน่อสวยๆอยู่ในป่าในดง
กูซื้อ สองสองหก
กูซื้อหนึ่งสองศูนย์โอสมทาน
มีหัวเจ้าสมทานผู้
เออเอาเงินมาให้กัดนะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ไอ้ยา
ภาพมาให้กัดว่าภาพไปให้ประกัดว่ายกกูก็ซื้อแล้ว
มีบ่อไม้ฟังพุ่นนะ
บ่เห็นเลย
จะเป็นอย่างกินอ้วนด้วย
อืม
หนูหนูเอ้ย
หนูบ่
เออหนูกระแตนะมันมักจะได้พวกหนูพวกกระแตนะ
ก็ว่ากระเตะกับกระเตะก่อน
อื มสิ หนูกระเตว่ะ
ยังมีหนูกับหนูกระเตะด้วยเว้ย
เดี๋ยวนุ่นยอดตัวน้ำอยู่เลย
มีน
กูบ่เห็น
ยางมาเอ๊ะยางมาบอลหกหกปิดมักเงานึงเลย
บ่นางหกคุก
เออนี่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 มันหลักหักใช่ไหม
มึงก็ข้างมึงหากูได้
มันหักโบทงผูกผูกผูก เฮ้ยมันอยู่ตัวหน้ากูเลยมนมาอี
ให้กูไปอีแล้ว
มันหกปานไหน
มน มีแต่มนกับมน
บุหกปันใดบ่
เออนี่นี่ตัวหน้านี่
โอ้ยป่าเห็ดก็ยังไปปนมาแล้ว
ที่เลยอยู่
นับภาษาป่าหน่อไม้
นี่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 ตัวหน้านี่
ตรงตัวหน้ามึงพู
เออเคยตัวหน้ากูดิ
อุ้ยทำไมมันมีขี้ไก่ล่ะ
เอาไก่กูนอนตรงนี้
โอ้ยแม่บอก โอ้รับจนเจ็บ
ไก่กูนอนตรงนี้
กินยะกินซ่าเถอะเนาะหน่อไม้นี่
โอ้ยแต่มันอร่อยนะจ๊ะ
ไปตอบบุยากเลย
โมมี่ แมงเหนือมันก็ปุ้ง กูก็ทางแปลนนี่หมดเลย มันหาแบบมันคือมันอย่างกินเนาะ ของแม่กูคือกันเด้แต่ว่าโกบอนเฮิร์ตเอ้ยกูคังกูอยากกระพินซ้ำแขนซ้ำแขนนี่
ไม่หลัง
นอกมาบองหวานแม่กูหับแพงกูยังบ่กิน
จงเว้ไปสัง
เงินแพง
มันก็ อู้มันก็ลักเอารวดของป้าบุตรนั่น
บอกแม่กำพีเนี่ยบักใหญ่บักใหญ่
มึงลักเอารวดโอน
บอนไหนมันเปมันหนูบ่กินนะหนูเลย
แม่นละบอก
เออไม่ได้กินได้ตัวนั้นน่ะ
แต่ก่อนนี่สบมีโอนเด้มีทยอเดียวมึงเอานี่ละ
อืม แหน่งมันได้สาวอยู่สันบ่ แหน่งน้อยๆเนี่ย แหน่งน้อยมันนี่ อู้แต่หน่อสูงก็มีนะ นี่ไง อียานี่สวยๆเลย เอาเลยนั่นแหละเอ้ย นั่นแหละดึงนั่นแหละ ดึงเลย นี่ฮะ เออ แหน่งน้อยๆมัน เอาไว้แกง อืม ห่านเอาเนี้ย อืมโอ้โอ้
เอายากเนาะ ไม้ที่ตาก็ละกินยากเนาะ
อืม กินยะกินยะกินซ่าอืม
พอละมั้งนะ หลายเลยเด้
กินกี่คนก็เอาเท่านั้นแหละ
เพิ่นบอกว่าเออพอละกินหลายๆ
อืมแค่บอกพ่อก็ไปเอาหน่อไม้โฮอี
อืม
หน่อไม้โฮหลายอยู่ได้
แม่น แม่น
หน่อไม้โฮประมาณสักอู้ เยอะหน่อไม้โฮเยอะมากประมาณ
โอ้ยหน่อไม้นี่ก็พอละ โกนั่นก็บ่ค่อยหลายนึงเนาะ
เห็นบ่ มามามาเตรียมถือให้นี่ไป ได้แล้วนะครับได้แล้วตอนนี้ โอ้โห ได้หน่อไม้ไปแกงไปต้มนะครับได้หน่อไม้ไปแกงไปต้ม โอ้โห
ก่อนนี้ก็ยังบักเยอะบักเยอะนะถ้าเราเอานะคือบอก
เอาบ่ทันเอาบ่ดิ
ได้
โอ้โห
ที่น้องหอยเด้อ
แต่ว่าคายมือมากตอนนี้นี่คายมันติดมือนะครับ
แม่น
เราต้องไป ล้างมือนะฮะ ไม่งั้นคายมันจะเต็มมือเราไปเลยโอ้โห
เพราะว่าไม่ได้เอากระสอบมาใส่
ใช่ฮะจริงๆเราต้องเอากระสอบมาใส่นะครับไอ้ยา
ผู้เคยบอกเอาห้าหกยอดไว้ได้ถุงกับมีได้
แม่นบ่
อืม
สุดเลยในถุงนะโอ้
ค่ะดู ไม่พอสิได้ พี่น้องเลย
<laughs> แต่ว่าคันมือนะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คือคันมือแล้วนะฮะ
มันคาย
อืมมันคายนะผมมันมีหน่อไม้อันนี้มันคายมันติดมือ
ไม่คาย
อืม
ห่างเห็นวะ
เนาะ อืม นี่ครับจะให้ดูคายนะฮะ คายเหมือนหน่อไม้ไล่นะฮะเวลาติดมือก็ เจ็บเจ็บนิดๆนะฮะเจ็บนิดๆเจ็บนิดๆเดียว เราก็จะใส่ถุงลงไปเลยนะฮะอันไหนที่มันยาวก็ หักไปเลยนะครับ เออเออโอ้ยคัน เจ็บมือเลย โอ้ หาแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
โอ้ฮะ
เดินเข้ามาก็เต็มถุงไปแล้วนะครับ ตอนนี้นี่หน่อไม้สวยๆ
มีเสียงอะไร
เสียมก็จุบ อืม
มีเสียงอยู่ป่าสายบุตรประโยชน์ได้
เมียนอยู่
เหม็นได้
โอ้โห ได้ของกินไปแล้วครับวันนี้
ป้า กลับบ้านเราดีกว่าไปให้เขาใบแผนกใบ
โอ้ ยกโซยกโซ ยกโซ
นี่ไงหนูมา
<laughs> เขียน เขียนจน
แขนจังโกง
<laughs> เขียนจนโก่งนะครับ เขียนจนโก่ง มามาเสียมที่ถือให้นี่ เออ ไปครับผม วันนี้ก็ได้อยู่ได้กินหน่อไม้เต็มถุงนะครับ วันนี้ไม่ต้องขึ้นเขาหาตีนบ้านก็ได้นะครับ หน่อไม้ อันนี้จะเป็นหน่อไม้อัน
ทำไมวงก่อน
เออหน่อไม้บงหวานนะครับ อันนี้จะเป็นหน่อไม้บงหวานที่ผมไปหาในเขาก็ หน่อไม้โฮะนะครับผม รสชาติมันก็จะแตกต่างกันนะ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ที่ เอ่อ ต้มมันสุกเร็ว แกงก็อร่อยนะครับ แต่หน่อไม้ไร่ เอ้ย หน่อไม้โฮะก็แซ่บเหมือนกันนะครับ แซ่บคนละอย่าง อู้ฝั่งนู้นก็มีนะ หน่อไม้โฮะนะ เต็มอยู่ ไป กลับบ้านกัน ได้หน่อไม้ต้มแล้ว
ตลาดมันไม่ไปเลย
โอ้ หน่อไม้ได้มาแล้วก็มาล้างนะครับ
เด็ดเด็ดดาดดูเดี๋ยวนี้
สีหน้าคนไปหานะฮะ <laughs>
เด็ดเด็ดดาดดูเดี๋ยวนี้นะ
ไปม่นป่าหน่อไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนกแกะนะครับ แผนกแกะ แผนกปอก
อันนี้เกะ
ปอกเสร็จก็มาต้มนะครับ ต้มแล้วก็ไปสู่กันกิน
แซ่บ
ใช่ไหมฮะ
แมนแมนแล้ว
<laughs>
ควันเด็ดเด็ดดาดาดูเดี๋ยวนี้นะ
แซ่บมาแล้ว
โอ้ยกลับไปมวนป่าหน่อไม้เนาะ
คอยหรือไม่
เออมวนป่าหน่อไม้เขาต้อง safety นะฮะ นี่แบบนี้
เราต้องแบบนี้
บริใส่ปานนี้แล้วเงินว่ามันสิ
เราต้องใส่แบบนี้นะฮะ ใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้นะครับ
เงินว่ามันสิแพงซะดอก
<laughs>
หกเอาหก
โคกอยู่
แผนกต้มบ่นั่นน่ะ
อืม แผนกต้ม
ไปแล้วไปไปแล้วบ่แผนกอี
ไปเลยไปเลย
แผนกต้มไปแล้วนะครับ
หนู
อันนี้เป็นแผนกล้าง
แทนที่จะพเนกเก๋พเนกล้างจะไปต้มสุดท้าย
เออแผนก <laughs>
นุนุด ใส่นุดกัน
ใช่เอาเต็มเสียงเด้อเด้ หวนก็หวนค่ายก็ค่าย
ใส่ใส่เอาหน้า